เรื่องย่ออุบัติเหตุ วิษณี พัชราภา ชัยเชื้อลูกสาวคนเดียวของ อำนวย สถาพร นาควิไลเจ้าของบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ กลับจากเมืองนอกเพราะต้องการขัดขวางงานแต่งงานระหว่างพ่อกับกรแก้ว ดารัน บุญยศักดิ์วิษณีหักหน้าโดยจ้างทีมแดนเซอร์มาเต้นวาบวิวในงานทำให้กรแก้วต้องขายหน้า อำนวยโกรธมากเรียกวิษณีมาต่อว่า วิษณีประกาศจะไม่กลับไปเรียนต่อจะกลับมาอยู่บ้าน กรแก้วตัดสินใจว่าจะทำหน้าที่แม่เลี้ยงให้ดีที่สุด แม้รู้ว่าความวุ่นวายจะตามมา วิษณีเอารถของกรแก้วไปเยี่ยม แวว รัชนีกร พันมณีผู้เป็นแม่แท้ๆ ระหว่างทางรถยังแตกไปเฉี่ยวรถของ อารุม อัคพันธ์ นามาและ เดชชาติ กันตอพงศ์บำรุงรักสองคนเห็นวิษณีหลงทางเข้าใจว่าเธอมาจากต่างจังหวัดจึงพาไปถึงบ้านแวว เธอดีใจมากจึงขอเลี้ยงข้าวตอบแทน แต่ในกระเป๋ามีแต่ธนบัตรต่างประเทศ อารุมจึงต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงข้าวแทน วิษณีให้แหวนไว้และสัญญาว่าจะรีบหาเงินมาใช้ให้ วิษณีกลับมาโดนอำนวยด่าเรื่องเอารถไปใช้และคิดว่าก่อนแก้วฟ้อง รุ่งขึ้นเธอจึงเอารถก่อนแก้วขับไปหาอารุมอีก แต่เจออารุมอยู่กับนนทลี มรกตกิติสารักษ์ก็เลยกลับ ระหว่างทางเจอเดชชาติ วิษณีจึงให้เดชชาติพาไปเที่ยวกรุงเทพ พาไปเดินตลาด กินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง แต่มีเหตุวัยรุ่นตีกัน สองคนพากันหนีเอาตัวรอด เลยสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนตาย เรื่องรู้ถึงหูอำนวย วิษณีเลยถูกว่าอีกและถูกบังคับให้ไปช่วยงานที่บริษัททั้งที่วิษณียืนยันว่าไม่ได้เรียนจบอะไรมาสักอย่าง วิษณีดีใจที่พบอารุมกับเดชชาติที่บริษัท วิษณีฝึกงานกับอารุม นนทลีและกุสุมา ปุญญาพร บุญพิพัฒน์นนทลีไม่ถูกชะตากับวิษณี ยิ่งเห็นอยู่ใกล้อารุมแล้วยิ่งไม่สบายใจ นนทลีแสดงความเป็นเจ้าของอารุม วิษณีนึกสนุกแกล้งตามตื้อยั่วให้นนทลีและอารุมทะเลาะกัน แววชอบใจเมื่อรู้ว่าวิษณีไปทำงานที่บริษัท แววแนะนำโยธิน กรเศรษฐกอ โครนินให้วิษณี โดยไม่รู้ว่าโยธินเป็นคนไม่ดี แต่วิษณีไม่สนใจโยธินเลย และความสัมพันธ์ของวิษณีกับอารุมก็ดีขึ้น สองคนเล่าเรื่องราวของแต่ละคนให้กันฟัง อารุมเข้าใจถึงปัญหาเรื่องครอบครัวของวิษณี และอารุมแลกเปลี่ยนเรื่องส่วนตัวให้เธอฟัง รวมถึงเรื่องอนาคตกับนนทลีด้วย ด้านนนทลีก็หึงหวงอารุมมากขึ้น กุสุมาจึงยุให้นนทลีไปมีผู้ชายคนอื่นเพื่อยั่วให้อารุมหึง นนทลีก็ทำตามประชดด้วยการควงโยธินออกเที่ยวจนพลาดได้เสียกับโยธินและถูกกุสุมาจับได้ โยธินไหวตัวทันจึงเคลียร์นนทลีทิ้งก่อน นนทลีขอให้กุสุมาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับกุสุมาแซงรับปากและรอแชร์ให้อารุมรู้อย่างใจเย็น นนทลีกลับมาหาอารุม อารุมรู้ตัวว่าเริ่มหวั่นไหวกับวิษณี จึงคิดขอนนทลีแต่งงานเพื่อตัดปัญหา แต่นนทลีไปเจอแหวนของวิษณีที่เคยฝากไว้เข้าใจผิดว่าอารุมทิ้งเธอจึงตรงไปเล่นงานวิษณี ตบตีเธอกลางบริษัทโดยไม่เกรงใจสายตาคนพร้อมประกาศแต่งงานกับอารุม วิษณีหลุดปากถามความสัมพันธ์ของนนทลีและโยธิน นนทลีระแวงจึงนัดพบกับโยธินเพื่อกำชับความลับนี้ ในขณะที่วิทย์นี้น้อยใจที่อำนวยเรียกไปต่อว่าเรื่องชู้สาวต่อหน้าคนทั้งบริษัท ผลุนพลันขับรถออกไปอย่างเร็วกลางสายฝนโดยไม่สังเกตเห็นนนทลีที่รีบร้อนไปหาโยธิน วิษณีพยายามเหยียบเบรกแต่ถนนลื่นเบรกไม่อยู่ เลยทำให้รถพุ่งเข้าใส่นนทลีอย่างแรงต่อหน้าต่อตาเดชชาติและพนักงานคนอื่น อารุมเข้ามาประคองร่างนนทลีที่จมกองเลือดร้องไห้ไม่อายใคร วิษณีตะลึงไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นฆาตกรตกใจจนเป็นลมไป ระหว่างที่วิษณีอยู่โรงพยาบาลก่อนแก้ววิ่งเต้นเรื่องการแสดงความรับผิดชอบต่อครอบครัวนนทลีและอารุม แต่อารุมยื่นใบลาออก และตั้งทนายฟ้องวิษณีข้อหาฆ่าคนโดยเจตนา โดยมีกุสุมาร่วมเป็นพยานเต็มที่ วิษณีขอร้องให้เดชชาติพาไปเคารพศพนนทลี แต่ก็ถูกขับไล่อย่างหยาบคายออกมา หลังเกิดอุบัติเหตุ วิษณีกลายเป็นคนซึมเศร้า มีเพียงเดชชาติคนเดียวที่เข้าใจเธอ โยธินถือโอกาสเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย โดยหาทนายมือดีมาสู้คดีให้จนกลายเป็นคนโปรดของอำนวย วิษณีไม่ดีใจที่เธอชนะคดีเพราะเธอเป็นขี้ปากของเพื่อนคุณหญิงคุณนายของกรแก้วที่เมาเธอกันอย่างสนุกปาก วิษณีหมดความอดทนด่าประจานเพื่อนกรแก้วแต่กระเจิงและพาลอมาถึงอำนวยด้วย อำนวยตบหน้าวิษณีอย่างแรง วิษณีน้อยใจพ่อย้ายไปอยู่กับแวว แต่กลับถูกแววไล่และด่าที่ไม่อยู่เป็นก้างขวางคอกรแก้ว วิษณีเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีค่าเป็นแค่เครื่องมือแก้เผ็ดกรแก้วของแวว วิษณีบากหน้าไปขอโทษอารุมแต่เขากลับไม่ยินดียินร้าย คิดจะไปเริ่มต้นใหม่ที่ต่างจังหวัดเพื่อลืมอดีต วิษณีขอไปด้วยแต่เขาก็ไล่เธอออกจากบ้าน อารุมเตรียมออกจากกรุงเทพ เห็นวิษณีนั่งตากฝนอยู่ข้างถังขยะหน้าบ้านและเกือบถูกขี้เมาฉุด อารุมจึงรับวิษณีขึ้นรถแล้วลงใต้ไปด้วยกัน อารุมไปอยู่บ้านที่ชายหาดของวิโรจน์ ปริญญา วิโรจน์แสงประทีปโดยมีชาย คนเฝ้าบ้านของวิโรจน์ดูแลต้อนรับอย่างดี อารุมปฏิบัติต่อวิษณีอย่างไม่เยื่อใยเพราะเจ็บแค้นที่เธอฆ่าคนรักของเขาตาย แต่วิษณีก็ก้มหน้ายอมรับการโขกสับอย่างอดทน กุสุมาเปิดตัวตามตื้ออารุมแต่ก็ต้องผิดหวังเมื่ออารุมย้ายบ้านออกไป กุสุมาไปตามหากับเดชชาติซึ่งก็ไม่รู้เรื่อง อีกด้านอำนวยก็ตามหาวิษณีเช่นกัน อารุมเริ่มชีวิตใหม่โดยการเป็นชาวประมงโดยไม่สนใจความเป็นอยู่ของวิษณีเลยแม้แต่น้อย แถมยังแกล้งให้อยู่บ้านแกล้งหายไปหลายกลางวันพร้อมกับทิ้งบ้านว่างๆ ไม่มีแม้แต่อาหาร แววทนไม่ไหวแอบแบ่งของกินมาให้เพื่อประทังชีวิต อารุมได้รับอุบัติเหตุตกเรือและสมอเรือฟาดจนหมดสติ วิษณีคอยดูแลเฝ้าไข้ทั้งคืนจนเป็นไข้ซะเอง เมื่ออารุมหายดีก็ปฏิบัติต่อวิษณีดีขึ้นและเปิดใจให้อภัย กุสุมารู้เรื่องที่อยู่ของอารุมจากวิโรจน์จึงมาตามและพยายามพูดเรื่องเก่ากลาง ให้อารุมนึกถึงเรื่องนนทลี อารุมทนไม่ไหวขอร้องให้กุสุมากลับไป กุสุมาไปบอกกับโยธินว่าวิษณีอยู่กับอารุม อำนวยกับโยธินมาตามวิษณี แต่วิษณีไม่ยอมกลับ ชายช่วยให้วิษณีกับอารุมหลบไปอยู่บนเกาะนอกชายฝั่ง วิษณีถูกงูกัดแทนอารุมตอนที่อารุมพาไปหาที่พัก อารุมละอายใจที่แบกความแค้นเอาไว้ เขาตัดสินใจทิ้งอดีตทั้งหมด สองคนกลับมาเข้าใจกัน อารุมบอกรักวิษณีท่ามกลางชาวบ้านกลุ่มเล็กๆเป็นพยาน สองคนมีความสุข แต่ภาพหลอนของนนทลีก็เข้ามาในจิตสำนึกของอารุมอีกครั้ง เขาดื่มเหล้าเมามายและต่อว่าวิษณีด้วยเรื่องเดิมกลาง วิษณีรู้ว่าอารุมไม่มีวันให้อภัยเธอ วิษณีหนีออกจากเกาะโดยไม่บอก เธอให้เดชชาติมารับและขออาศัยอยู่บ้านเดชชาติชั่วคราว แต่โยธินมาพบก่อนเลยพาตัวกลับบ้าน อารุมตามหาวิษณีและรู้ว่ากลับมาอยู่บ้านเลยตามไปที่บ้านบอกกับทุกคนว่าวิษณีเป็นภรรยา อำนวยไม่พอใจจึงประกาศว่าวิษณีจะแต่งงานกับโยธิน อารุมตามตื้อวิษณีแต่เธอกลับไม่มีเยื่อใยต่อเขา อารุมเสียใจมากแต่ก็ไม่เลิกตามตื้อ กุสุมาทนไม่ไหววางแผนกับโยธินแยกทั้งคู่ออกจากกันอย่างเด็ดขาด กุสุมาพาอารุมไปอยู่บ้านและบอกกับวิษณีว่ามีอะไรกับอารุม วิษณีจึงตัดสินใจมั่นกับโยธิน กุสุมาพยายามทอดสะพานให้อารุมแต่ก็ไม่เป็นผล จนในที่สุดกุสุมาก็หมดความอดทนต่อว่าอารุมที่โง่เง่าดักดานและหลุดปากพูดเรื่องนนทลีกับโยธิน อารุมตาสว่างทันที และบุกไปชิงตัววิษณีในวันมั่น วิษณีขัดขืนหนีอารุมจนถูกรถชนหมดสติ อำนวยจึงได้ตัววิษณีกลับไป ระหว่างที่วิษณีนอนป่วยอยู่ อารุมเป็นห่วงความปลอดภัยจึงพยายามไปเฝ้า แต่ถูกกีดกันตลอด ก่อนแก้วเป็นคนดูแลเฝ้าไข้แทนอำนวย เมื่อวิษณีฟื้นมาจึงมองก่อนแก้วในทางที่ดีขึ้น อารุมขอร้องก่อนแก้วจนได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมวิษณีในที่สุด แต่วิษณีแกล้งความจำเสื่อมเพื่อให้อารุมตัดใจ และตกลงมั่นกับโยธินอีกครั้ง แต่แล้วงานมั่นครั้งที่สองก็เกิดวุ่นวายเมื่อเดชชาติพาเหยื่อสาวๆ ที่ถูกโยธินหลอกมาแฉกลางงานพร้อมทั้งหลักฐานการยักยอกเงินบริษัท โยธินหนีเอาตัวรอด อำนวยกับแววทะเลาะกันจนก่อนแก้วเอตโรให้ทั้งคู่ได้สติ อารุมถือโอกาสพาวิษณีไปรื้อฟื้นความทรงจำที่เกาะ แต่วิษณีขัดขืนจนหลุดความจริงทำให้อารุมรู้ว่าแกล้งความจำเสื่อม ในที่สุดทั้งสองคนก็ปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้ง อารุมพาวิษณีมาขอขมาอำนวย อำนวยไม่ยอมรับในตัวอารุม ก่อนแก้วช่วยพูดจนทำให้อำนวยคิดได้ว่าตัวเองเข้มงวดกับลูกมากเกินไป จึงยอมพิจารณาพฤติกรรมอารุมอีกครั้งโดยการให้กลับมาทำงานในตำแหน่งเดิม กุสุมารู้ว่าอำนวยยอมให้อารุมคบวิษณีก็สติแตก บุกมายิงวิษณีในงานครบรอบบริษัทแต่ถูกตำรวจจับได้ ทางด้านแววก็ตกต่ำลง โยธินเสนอให้เรียกค่าไถ่วิษณีจากอำนวยแลกกับเงินก้อนโต แววโลภหลงเชื่อ ออกอุบายว่าไม่สบายให้วิษณีไปหา จนถูกโยธินจับตัวไปตามแผน และบอกว่าจะไม่ทำร้ายวิษณี อารุมและเดชชาติตามไปช่วย โยธินไม่ทำตามที่ตกลงกับแววไว้จะทำร้ายวิษณี แววจึงออกมาห้ามจนทุกคนรู้ว่าแววอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด แววต้องโทษจากการกระทำของตัวเอง แต่วิษณีถูกโยธินจับตัวไว้ อารุมและเดชชาจะช่วยวิษณีให้รอดพ้นจากโยธินได้หรือไม่ ชะตากรรมของวิษณีจะเป็นอย่างไรต่อไป ความรักของวิษณีและอารุมจะเดินต่อไปได้หรือไม่ เป็นกำลังใจให้ความรักของทั้งสองคนนี้ได้ใน ละครอุบัติเหตุ